ค่ะแม้ว่าจะมีการรอคอยนะคะการเปิดประชาคมเศรษฐกิจเสรีอาเซียนในปี 2558 และอาจจะเลื่อนไปถึงปี 2559 แต่ไทยค่ะก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือนะคะซึ่งประเด็นสำคัญก็คือบุคลากรค่ะอาจจะขาด skill นะคะตรงนี้ค่ะทางด้านสถาบันไทยเยอรมันค่ะจึงเพิ่มหลักสูตรภาษาอังกฤษเข้าไปอีกนะคะอีก 40 หลักสูตรค่ะพร้อมผลักดันในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะขั้นสูงค่ะสู่ภาคอุตสาหกรรมไทยเพื่อเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการนั่นเองค่ะไปติดตามกันเลยค่ะ
นโยบายค่าแรง 300 บาทของรัฐบาล ได้ส่งผลกระทบไปยังผู้ประกอบการเจ้าของกิจการในหลายธุรกิจ ผู้ประกอบการหลายรายจำเป็นต้องปิดกิจการ เนื่องจากต้นทุนการจ้างงานที่สูงขึ้น แม้ว่าล่าสุดทางรัฐบาลจะอนุมัติมาตรการช่วยเหลือเยียวยา แต่ยังไม่มีความชัดเจนในเงื่อนไข และขอบเขตครอบคลุมประเภทของธุรกิจ ทางด้านผู้ประกอบการเองจึงจำเป็นที่ต้องปรับตัวเพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด ซึ่งรวมไปถึงการช่วงชิงโอกาสทางธุรกิจในการแข่งขันกับผู้ประกอบการจากประเทศเพื่อนบ้าน รับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ในปี 2558 อีกด้วย ซึ่งนับได้ว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของผู้ประกอบการไทยในปัจจุบัน อุตสาหกรรมการผลิตจากประเทศไทยได้รับการยอมรับว่าไม่เป็นสองรองใครในสายตาของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการผลิตทั่วโลก โดยทางสถาบันไทยเยอรมัน ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกอบรมเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรม ได้เตรียมความพร้อมในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูง สู่ภาคอุตสาหกรรมไทย เพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการไทย รองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ผู้อำนวยการสถาบันไทยเยอรมัน จิรศักดิ์ เยาวสกุลบอกว่า สถาบันไทยเยอรมันได้เพิ่มหลักสูตรภาษาอังกฤษ 40 หลักสูตร และเพิ่มหลักสูตรให้ครอบคลุมครบวงจรในภาคอุตสาหกรรมการผลิต ทั้งอุตสาหกรรม SME อุตสาหกรรมขนาดกลาง และอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โดยมุ่งเน้นสนับสนุนธุรกิจ SME ในการพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตให้เท่าเทียม เพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ
สถาบันไทยเยอรมันเนี่ยเรามี ศูนย์ฝึกอบรมทางด้านเทคนิคนะฮะทางด้านเทคนิคเนี่ยเรามีหลักสูตรมาตรฐานมากกว่า100หลักสูตรนะครับซึ่งหลายๆหลักสูตรเนี่ยเกือบ40หลักสูตรเนี่ยเราได้เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษแล้วเพื่อที่จะรองรับ AEC 100กว่าหลักสูตรของเราเนี่ย ครบวงจรในเรื่องของภาคการผลิตอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น SME หรือว่าขนาดกลางหรือแม้แต่บางหลักสูตรเนี่ยเราก็ให้บริการในภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ จะมีครบหมดไม่ว่าจะเป็นระบบ Pneumatic Hydraulic ระบบไฟฟ้าระบบควบคุม PLC ระบบ Maintenance ก็จะมีครบทุกหลักสูตร อันนี้ก็เป็นบริการที่สถาบันไทยเยอรมันเนี่ยมีให้กับ SME พูดง่ายๆก็คือว่าเราเนี่ยเข้าไปฝึกอบรมให้ท่านตามที่ท่านต้องการ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยเราบริการตัวนี้เริ่มมีเยอะขึ้นก็คือทางภาคโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะส่งเด็กของเขาเนี่ยมาอยู่กับเราเพราะว่าของเราเนี่ยมีทั้งทฤษฎีส่วนหนึ่งแล้วก็เน้นปฏิบัติแล้วก็เจาะจงไปใน process ที่ทางโรงงานต้องการ นะครับ อันนี้เราก็มีทำในเรื่องของ training งั้นตรงนี้เราก็จะเน้นในกลุ่มที่เป็น SME นะครับ เราก็จะมีทีมผู้เชี่ยวชาญเข้าไปให้คำปรึกษากับโรงงาน ในเรื่องของการผลิตเพิ่มระบบอัตโนมัติเข้าไปเพื่อที่จะช่วยให้การผลิตนั้นเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงการ maintenance เครื่องจักร อันนี้เราก็จะครบวงจร แต่บริการตรงนี้เราพยายามที่จะเน้นให้กับ SME ที่จะได้มีการพัฒนาขีดความสามารถในเรื่องของการผลิตให้เท่าเทียม เพราะว่า productivity ขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าต้นทุนเราก็จะน้อยลงนะครับ
ขณะเดียวกันผู้อำนวยการสถาบันไทยเยอรมันยังบอกอีกว่า หากมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ผู้ประกอบการไทยส่วนใหญ่โดยเฉพาะอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ยานยนต์จะสามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดเล็กเองต้องปรับตัวเนื่องจากผลกระทบของค่าจ้างแรงงานที่เพิ่มสูงขึ้น
ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าแข่งขันได้ จะมีตลาดเพิ่ม เพราะว่ามันก็คงอยู่ที่ว่าใครบ้างที่คุณภาพดีราคาแข่งขันได้
ครับ
กลุ่มนี้ จะสู้ได้แน่นอน
ครับ
แล้วก็แม่พิมพ์ของไทยเราเนี่ยนะก็ต้องบอกเลยว่าเราตามหลังแค่ญี่ปุ่น เราหายใจเรายังตามหลังสิงคโปร์อยู่นะครับแต่เราก็ยังหายใจแข่งกันกับมาเลเซีย
อืมครับ
แต่ว่าถ้าทางด้านแม่พิมพ์ยานยนต์แล้วผมคิดว่าเราลองญี่ปุ่น
ครับ
ครับแต่ว่าถ้าในแง่ของ mass production ในเรื่องการผลิตเนี่ยเราก็อาจจะ ต้องตามหลังจีนอยู่เพราะว่าแน่นอนจีนจะทำในเรื่องของ
อืม ครับ
volume ใหญ่ๆได้ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการกลุ่มนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าอยู่ได้ขณะเดียวกันก็มีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะเมื่อเปิด AEC ส่วนที่น่าเป็นห่วงเนี่ยก็คือจะรายเล็กมากๆ
ครับ
เนื่องจากค่าแรงขึ้น
อืมครับ
ท่านจะทำอย่างไรที่จะลดต้นทุนแล้วก็แข่งขันได้
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะ ที่จะมีตัวช่วยค่ะในเรื่องของการบุกตลาด AEC ค่ะ